นี่ครับ สีทองแดง สีไม้เดี๋ยวบุเนี่ยสีแปลกๆมาแปลกมาผลเบิ่ง มันก็ว่ามันเท่อยู่แล้วผลน่ะพระเอกเนาะผล <laughs> แม่เบิ่งหน้ารวดนี่ ที่เด็ดเลยครับ จักพม่าจักไทยจักก๋อยนะผสมมุนนี่เลยครับนี่ ไว้ลูกอะแนะนำไม่ได้ครับ แนะนำมาได้บอกมาได้เบิ่งเบิ่งสี ขึ้นแบบไหนเนาะครับพี่ เบิ่งนวด สูงเงาเข้าดีครับแต่สิตีเข้าบ่บดเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าก่อน นี่โชว์หน้าหน่อยลูกพ่อ ครับนี่สีเบิ่ง สีไก่ สิเป็นสีแดง กับว่าแม่นแดงนะครับ จักสีอย่างบุพุ่น เป็นด่างๆดาวๆทุกคนครับดำแดง เป็นนกกดกับว่าแมน เป็นสีอิหยังน่ะ สีเพิ่นสีเพิ่นเพิ่นเล่นกันสีอย่างบุสีแดงๆสี นี่เป็นด่างปูนมาแล้วครับ ด่างก็นกกระปูดนี่เบิ่ง เบิ่งสี <laughs> ครับเบิ่งแข้ง ขวาตายซ้ายสลบ <laughs> นี่นะเอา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 จับไว้นะครับจับไว้โอ้ยเบิ่งว่า อืมจับไว้ครับตื่นมาตื่น เพิ่งกลับมาในมือแรงนะครับตื่นจักหน่อย ที่เด็ดเลยครับ มึงสนใจสีสวยๆนี่ ทักทายมาคุยได้ครับ โอ้ ธรรมดาได้เบิ่งถ้าไก่สีผมก็บ่เคยเห็นเนาะ เห็นในไก่เลยหางขาว ตั้งสีดีสวยได้แบบใด เบิ่ง ถ้าไข่เดี๋ยวหลุดมามันไข่ ตกมาจะได้บ่นะครับเบิ่ง แปลกประหลาดอีหลี นะรอเบิ่งตอนนี้นะครับว่าจะเป็นแบบใด